ใส่ชูชีพมาก่อนนะสาวๆนะ <laughs> สะพานแขวน
เย็นมากเลยค่ะ
จ้า
ตื่นเต้นค่ะ
ลอดสะพานแขวน ผงกะหรี่มาแล้วกุ้งฝอยทอดครับอันนี้คือต้มยำปลาใช่ไหมครับ
สาวๆ
ทางลงท่าเรือ เขื่อนแม่กวง สวัสดีกับช่อง Beerทริปความสุขอยู่รอบตัวเรานะครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่เขื่อนแม่กวงอุดมธารา อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่เพื่อที่จะมาร่องเรือชมบรรยากาศสวยๆนะครับข้างหน้านู่นก็เป็น วิวสะพานแขวนนะครับ กลับก็มาทักทายสาวงามของเรานิดนึงนะครับสวัสดีครับไมซุงค่ะ
คาราเกเนาะ
ฮาราเย
คาราเก
ใช่ไหม ฮาราเยนะครับก็พอดีว่าเป็นภาษาทักทายของน้องบีนะส่วนของน้อง
ค่ะ
ฝนเป็นไหมซุงค่านะครับเป็นสาวไตและสาวลูกครึ่งกะเหรี่ยงนะครับนะพอดีว่าวันนี้อยากจะพาน้องไปล่องเรือกันสักนิดนึงเพราะว่าเห็นบรรยากาศดีๆแบบนี้อยากจะพามาเที่ยวนิดนึงนะครับเคยมายังครับเนี่ย
ใช่ค่ะ ยังไม่เคยมาเลย
ยังค่ะ
อันนี้ครั้งแรกนะ
ใช
ใช่ค่ะ
ครับโอ้ท่าเรือนำเที่ยวนะครับอ่ะคุณเอ็งสวัสดี
่
สวัสดีเจ้า
เจ้า โอ้โหอ่ะมีแอบมีอะไรเนี่ย
กระเป๋าค่ะ
โอ้โห มี item สวยๆนะ
ใช่ค่ะ
กระเป๋าสวยๆนะพอดีว่าอยากจะพาน้องมาเยี่ยมชมบรรยากาศนิดนึงแล้วเราก็ไม่ได้ล่องเรือกันนานมากนะ
ใช่แล้วค่ะ
ครับก็เลยว่าอยากจะมาสัมผัสเขื่อนแม่กวงกันนิดนึงเนาะ
แต่ก่อนเคยไปหาปลานะ แต่คุณลุงทางนู้นนะคะ
ใช่ อ่ะเดี๋ยวไม่รีเราละ
ไปกันเถอะ
ไปกันดีกว่า
ค่ะ
ไม่ใช่เรือลำนี้อีกเรือ
ไม่ใช่เดี๋ยวจะ
อีกลำหนึ่ง
จะเก็บรูป
ครับ ตามรับชมกันนะครับ เรือโชค ไมมินใช่ไหม
ค่ะ
ครับที่เราโทรหาเมื่อกี้นะครับนะ
ลำนี้มันก็เจ้าที่โทรมากี้
ลำเขียวนะครับนี่ไงสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เรือนำเที่ยวตกปลา ตกปลาได้ตัวกะเจ้า
ลูกปลาเจ้า
โอ
โอ้
้
อ่ะก็
เชิญสาว
เรือก็จะค่อนข้างจะ safety นะครับนะครับ
ๆมีมีชูชีพปะค่ะ โอ้
อ่ามีชูชีพด้วยช่วงนี้ต้องป้องกันด้วยนะครับนะครับไป
ช่วงนี้ป้องกันเลยนะ ข่าวดังเลย ก็มีนะ
<laughs> นี่ครับใครสนใจมาเที่ยวเขื่อนแม่กวงก็ตามเบอร์นี้เลยนะนี่
โอ้ จัดไป
ครับ อ่า
มาได้
โอ้มีส้มตำด้วยเหรอครับเนี่ย
ไม่ได้ลอง
เอาป้ายเก่าเอาป้ายเขาเอามาติดไว้มาได้
อ๋อป้ายเดิมป้ายเก่านะครับ อันนี้คือคิดเรทราคายังไงครับเนี่ยครับ
อะไรนะคะ
คิดราคาอย่างไรเจ้า
ราคายังไงนะครับ
เรือใช่ไหม
เจ้า
ใช่ครับ
รอบนึงสี่ร้อยค่ะ
โอ
รอบ้ละสี่ร้อยไปกลับเนาะโอ
ค่ะ
กี่นาทีคะ
้ กี่นาที
ประมาณห้าสิบนาที
โอ
ห้าสิบนาท้ีกี่คนก็ได้ใช่ไหมครับเนี่ยโอ้โหได้เลยครับอ่ะเดี๋ยวเรามา
ใช่
safety ก่อน ใส่ชูชีพมาก่อนนะสาวๆนะ
ต้องใส่นะคะ
<laughs> ครับ ป้องกันนะครับ safety นะครับชมบรรยากาศสวยๆเนาะ ครับ
ขอบคุณค่ะ
รอบเรือนี่ late สุดกี่โมงครับ
ประมาณห้าโมง
อ๋อห้าโมงเนาะห้าโมงนี่ก็ทันทันอยู่
ค่ะเพราะว่า เออ เข้ามาก็หกโมงพอดี
อ๋อโอเคเรามาทันอยู่ตอนนี้สี่โมงกว่านะครับ
ค่ะ
โอ้โห อ่ะมา
ไม่ขอถ่าย
safety ก่อนนะ
ถ่ายไป
ครับ มาขึ้นเรือกันเลยครับใส่ชูชีพกันก่อนนะ
ใส่นะคะ
ครับรอบไปกับสี่ร้อยบาทประมาณสี่สิบถึงห้าสิบ
ไม่แพงไม่แพง
นาทีนะครับ สาวๆก็เตรียมพร้อมแล้ว safety เรียบร้อยแล้วเนาะครับ <laughs> ชมบรรยากาศกันเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยว ล่องเรือเสร็จจะไปหาของอร่อยกินกันต่อนะครับ
ใช่
ว้าวสวยครับ
โอ้คุณพี่ขับเรือเองเหรอคะ
โอ้เห็นบรรยากาศนี้ก็อยากหาปลานะครับเนี่ย
ใช่ใช่
ครับล่องเรือไปหาปลาดีไหมเนี่ยครับอือหือ
เดี๋ยวถ้าเรือออกไปอยู่ห้านถ่ายรูปได้นะคะ
อ๋อได้ครับ
ถ่ายถ่ายออกไปจะได้ดู
ได้เลยครับขอบคุณครับ
ไปยืนตรงข้ามเหรอ
ยินได้ครับปลอดภัย
เรือลำใหญ่ไม่ต้องกลัว
<laughs> ครับเรือใหญ่นะมีหลังคาด้วยสาวๆไม่ต้องกลัวดำละ <laughs> ครับเดี๋ยวผิวจะเสียนะครับ ป่ะพร้อมครับอือหือบรรยากาศสวยครับ ไปแล้ว ว้าว
เหมือนเรือจัสกีไหม
ครับวิวข้างหน้านี่ก็ เป็นความสวยงามด้านขวาเป็นสะพานแขวน แล้วก็มี นักตกปลา แคมป์กันนะครับเนี่ย โอ้โห
ค่ะ
สาวๆเซลฟี่ได้เต็มที่เลยนะจ๊ะ <laughs> ครับ
เย็นมากเลยค่ะ
จ้า
ตื่นเต้นค่ะ
อ๋อตื่นเต้นใช่ไหม <laughs> ไม่เคยนั่งเลยเนาะ
ใช่อ่ะ
กลัวใช่ไหมเนี่ย
ใจสั่นอยู่นิด
อ้าว <laughs> นิดนึง ไม่เป็นไรเรา safety แล้ว
อย่าอ้วกนะคะ
ฮะเมาเรือเหรอ
ยังอ่ะ
อ๋อยังใช่ไหมครับเห็นบอกว่าเป็นคนเมาเมารถใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วเรือนี้ยังไม่แน่ใจ
ยังไม่เคยค่ะ
อ๋อยังไม่เคยอ่ะเดี๋ยวมาลุ้นดูว่าน้องฝนจะเมาเรือหรือเปล่านะครับ ครับน้องบีล่ะ
รูปละ
อ๋อรูปหลัง <laughs> น้องบีเมาไหมเมาเรือไหม
ไม่เมาค่ะ
ไม่เมานะโอ้โอเคครับ ไปจัดไป
อ๋อพี่
อ่ะสาวๆ <laughs> อะไรจ้าเซลฟี่นะครับระวังมือถือตกแล้วกัน <laughs> ถือดีๆถือดีๆครับ โอ้โห ไปจ้า โอ้เกาะกลางครับ น่าเล่นน้ำมากเลยนะ
ไม่เล่นค่ะ
<laughs> อ๋อไม่ไม่เล่นเหรอว่ายน้ำเป็นกันไหมเนี่ย
ไม่เป็นค่ะ
ไม่ไม่เป็นเลย
ก็คือจมอย่างเงี้ย
ฮะ <laughs> แย่เลยน้องเบียร์เป็นไหม
ไม่เป็นค่ะ
อ๋อว่ายน้ำไม่เป็นกัน
ไม่ไม่เป็นแต่ในสระค่ะจะตรงนี้บ้าง
ว่ายเป็นแต่ในสระนะโอ้โหแต่โอเคแต่ว่าเรามี safety นะกับป้องกันละ โอ้น่าว่ายไปที่เกาะตรงกลางนั้นมากเลยอ่ะครับ บรรยากาศดีจริงๆโอ้มีปลาด้วยโอ้โห ไปละปลาตาย ปลาช่อนปลาช่อนครับ
ชอบไหม
โอ้น่าหาปลามากเลยอ่ะ ครับ
โลกมันเป็นก้อนอะไรค่ะ
เมื่อกี้ปลานะครับ เห็นเห็นน้องฝนบอกว่า เคยเคยตกปลาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ตกเป็นไหมครับหรือว่าพอ
ตก ตกตกบ่อที่เขาขายกันนะคะ ไม่ได้ตกแบบนี้
อ๋อบ่อปลาที่เขาให้ตกกันอ๋อโอเคไม่ไม่ใช่ตกปลาแบบธรรมชาติใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อจ้ะครับน้องเบียร์ไม่เคย
ไม่เคยค่ะ
อ๋อครับ
กินลาบอย่างเดียวค่ะ
เอากินลาบอย่างเดียวนะสาวสายโหดกินลาบอย่างเดียวครับ
ลืมถามเจ้าของเรือว่ากลับไปถึงไหน
อ๋อไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เซลฟี่สามร้อยหกสิบองศากับ การ ล่องเรือมาเที่ยวนะครับ
ไอ้ดอกไม้ค่ะ
บรรยากาศ ยามเย็นนะครับมาเที่ยวกันได้นะเขื่อนแม่กวงอุดมธาราครับ ว้าว ครับข้างหน้านู่นก็เป็นสันเขื่อนนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าล่องเรือเสร็จเรียบร้อยแล้วจะพาสาวๆไปหาอะไรกินกันนิดๆหน่อยๆก่อนเดินทางกลับบ้านนะครับ
ควายอ่ะดำๆอ่ะ นี่น้องควาย น้องควายอยู่ฝั่งนู้นนะคะ
ว้าวสะพานแขวนครับ
สวยสวยแป๊บ
เดี๋ยวพูดสวยๆเนาะ นานนานนาน โอ้สวย สาวสะพานแขวน <laughs> สะพานแขวนครับ
ก่อนเรียนนี่กี่คน
ว้าวจะลอดสะพานแขวนแล้วนะครับ ไปเลยจ้าสาวๆไปเลยครับ
อุ้ย
<laughs> ไปเลยจ้า
ได้ก็ได้
<laughs> นะครับเซลฟี่ได้เต็มที่เลยครับ
ค่ะ
เลยจ้า ครับ
อันนี้ ขอแบบ
นี่คือ เราจะข้ามสะพานแขวนไปแต่ลอดสะพานแขวนนะไม่ได้ข้ามนะ <laughs> ถ้าข้ามนี่คือต้องเอารถขึ้นไปข้างบนครับ อ่ะไปเลยครับ ว้าว
ข้างหลังก็ได้ไง
ข้ามแล้วนะครับ ลอดสะพานแขวน
ไม่เรื่องเหรอคะ
ว้าว
พี่เบียร์พี่เบียร์โอนนะ
ไปแล้วครับ
แล้วเรือ
โอ
จะได้เบี้ยวอีกเฮ้ย้
เรือหาปลา
เขากำลังกำลังล้างทางแล้ว
อ่ะสาวๆเซลฟี่อีกรอบนึง <laughs> โอ้สวยมากเลย
โอ้โห
นะครับ
ไวๆเลย
โอ้โห
ค่ะ น้ำแสงอ่ะ
โอ้พระอาทิตย์มาแล้ว ครบ ห้าสิบนาทีแล้วครับ ก็ถึงฝั่งด้วยความสวัสดิภาพแล้วนะครับ ว้าว อ่ะ เดี๋ยวพาสาวๆไปหาของอร่อยๆกินกันยามเย็นนี้นะครับ
เป็นได้กล้องสีที่ชอบ
ถึงฝั่งแล้วนะสาวๆเป็นไงบ้างสนุกไหม
สนุก
ค่ะ
มากเลยค่ะ
ครับ
ปลอดภัยได้ก่อนนะคะ
เดี๋ยวไว้ครั้งหน้าค่อย camping กันเนาะวันนี้เป็นน้ำจิ้มก่อน ครับ
ไปหาของกินอร่อยอร่อยดีกว่า
ได้เลย
ร้านเด็ดที่นี่นะ
ครับ ถึงแล้วครับต้อง safety ทุกครั้งนะครับ เวลาลงเรือครับ อ่ะสวยงามครับ ก็ ด้วยความสวัสดิภาพ
ใช่ค่ะ
คืนชูชีพกันก่อนนะ
เวลานี้กำลังดีอากาศไม่ร้อน
ใช่แสงกำลังสวยเลยสาวๆก็
ห้าโมงสี่โมงครึ่ง
บอกว่ายังไม่อยากกลับอยากจะ camping กัน
ขอบคุณเจ้า
<laughs> เห็น เห็นน้องฝนบอกว่าขาสั่นเลยใช่ไหมครั้งแรกนะ
ค่ะ
ครับน้องบีล่ะ
อุดหนุน
สนุกมากเลยค่ะ
สนุกเนาะครับ
ประสบการณ์ใหม่นะคะ
เริ่มหิวยังครับเนี่ย
เริ่มแล้วค่ะ
อ่าเริ่มแล้วงั้นก็ต้องจัดไปนะครับเอาไว้มาอุดหนุนใหม่นะคร
ขอับคุณค่ะ
บ ครับ
ไปค่ะ
ไปเลยดีกว่า
ไปดีกว่า
ครับ โอ้แสงสวย แสงนี่สวยมากนี่
ต้องหาเรือไม่เรือ
เติมพลังก่อนครับทางลงร้านลุงเจริญนะครับ ไปเลยดีกว่าครับ
เลี้ยวซ้ายเนาะเลี้ยวขวาไปสันเขื่อน
ก่อนพระอาทิตย์ลับขอบฟ้านะ
ทุกงาน
ครับ
เลี้ยวซ้าย นี่หน่อยต้นนี้สักการ ใจหายอ่ะเมื่อกี้
<laughs> ร้านเปิดอยู่ครับ
เดี๋ยวไม่ได้กินน้ำมันตูม โอ้โหคนหนัก
สาวๆสาวๆอยากกินน้ำมะตูมแล้วใช่ไหม
ตรงนี้โต๊ะว่างอยู่
<laughs> ครับ ครับก็มาเลือกที่นั่งก่อนครับบรรยากาศดีๆในวันนี้นะก่อน ค่ำนะครับเนี่ย เมื่อกี้เราก็ไป ล่องเรือกันมาแล้วนะมีความสวยสดงดงามนะครับ เติมพลังกันก่อนกลับบ้านครับโอ้โห อือหือส้มตำมาก่อนแล้วครับนี่คือตำอะไรครับครัวคุณเอี้ยง
มันคือปลาร้าเจ้า
ตำปู ปลาร้านะอ่ะ
เดี๋ยวสาว
สาวๆน้ำลายไหลแล้ว
ลุย
<laughs> ครับโอ้โหจัดไปครับนะ
โอ้สี
โอ้น้องน้องบีกินน้ำเค้กฮวยก่อนเพื่อนเลยอ่ะ
อืม
<laughs> น้องฝนยังใช่ไหมจ๊ะ ครับ
อืม
อุ้ยหอมๆเลยอ่ะครับ
อร่อยหอมปลาห้าเนาะ
จัดไปครับสาว
อืม
เป็นไงบ้างจ๊ะ
บ้าน
รสชาติ
อืม
ๆเนาะ
อร่อย
ครับ
รสชาติบ้านๆแต่อร่อย
ครับ อ่ะคุณชิมครับ ว้าวผัดผงกะหรี่มาแล้ว
โอ
สาวๆเปลี่ยนใจเอา
ครับ
้
ข้าวได้นะ
อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
กุ้งฝอยทอด
กุ้งฝอยทอดครับจัดไปครับอือหือ
มาที่นี่ต้องสั่งนะจ๊ะ
ค่ะ
อ่ะสาวๆจัดการเลยนะครับ
บะแปงเนาะ
ครับ มาตามรอยก็ได้นะ ร้าน ลุงเจริญที่เขื่อนแม่กวงนะครับ เป็นไงบ้างจ๊ะ
ข้าวจะมอละ
เอาแล้ว
น่าจะได้ข้าวละ
<laughs> น่าจะได้กินข้าวนะ
สั่งข้าว
เอานี่คือเอาตามสะดวกน้องๆเลยนะครับนะครับ
ค่ะ
อ่ะคุณยังจับไปแล้วครับ
อืมปลาหมึกค่ะ
เดี๋ยวไว้ว่างๆจะพาสาวๆไป camping กันนะ เดี๋ยวครับ
อื
โอ้โหเคลียร์พื้นที่นะจ๊ะสาวๆตรงนี้นะครับ
ม
ค่ะ
อันนี้คือต้มยำปลาใช่ไหมครับ
เจ้าปลาคังโอ้น่ากิน
ปลาค่ะ
ปลาคังนะครับนะ
ตักให้สาวๆก่อน
กินครับอ่ะสาวๆคนละชิ้นสองชิ้นจ้ะ <laughs> ปกติชอบกินปลาคังกันไหมครับเนี่ย
แต่หนูชอบกินปลาอยู่แล้วค่ะ
อ๋อชอบกินปลาแล้วจัดไปครับอ่ะ
ค่ะ ต้นให้หลับปลา
เออได้
<laughs> น้องฝนมาเลยค่ะ เน้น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 ครับ อร่อย
แบบได้รสชาติของปลาเลย
ใช่ใช่ใช่เพราะน้องบีเป็นคนกินปลาอยู่ใช่ไหม
ค่ะ
พอกินปุ๊บรู้เลยว่า รสชาติถึงครับ เป็นฟินเนาะครับ
ถ้าฝนตกยิ่งฟินดูข้างบน
ครับ ใจเย็น
เต็มเต็มเลย
ฝนตกฟินกว่าเดิม
โอ้โหติดใจไอ้ต้มต้มปลานี่มากเลยอ่ะต้มแซ่บเหรอครับหรือเปล่าต้มแซ่บ
ต้มแซ่บต้มยำ
ต้มแซ่บปลาคังเนาะ อร่อยจริงๆครับ
มาที่เขื่อนต้องกินปลาคังปลาบึกเนาะ
ครับ
ถูกมาก
พอดีอ่ะพวกพี่อ่ะมากินกันบ่อยมาก แล้วก็ติดใจร้านนี้แล้วก็บรรยากาศบรรยากาศดีก็มาตลอดเลยครับ อืม เนาะเดี๋ยวกินกันไปเรื่อยเนาะ
ค่ะ
ก็ต้องขอบคุณน้องบีน้องฝนนะที่ร่วมมาเป็นสีสันในคลิปนี้นะครับนะเดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวขอยืมตัวเป็นนางเอกนะครับ
ได้เลยค่ะ
ยินดีไหมจ๊ะ
ยินดีค่ะ
โอ้โหล็อกตัวแล้วนะ
มามาแบบ อิ่มอิ่มทุกคาบอะค่ะ
อ๋อ อิ่มทุกมื้อใช่ไหม
ค่ะ
เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวจะพาไปย่อยอยู่
จ้า
เผื่ออาจจะพาไปลุยดอยโอ้ไม่ใช่
ได้
เห็น
ยินดีค่ะ
เห็นบอกว่าขี่มอเตอร์ไซค์กันเป็นด้วยใช่ไหม
เป็นเป็น
คล่องไหมครับ
คล่องค่ะ
คล่องนะอ๋อจัดไป
น้องต้องไปลุยแล้วล่ะค่ะ
อ่าได้ได้ได้พอดีว่าน้องก็เรียนที่เชียงใหม่นะก็น่าจะได้เจอกันบ่อยขึ้นเนาะ
มา ค่ะ
ยังไงก็ตาบื้อตาบื้อครับน้องบี
ค่ะ
ยินดีนำนำครับ
ยินหลียินโจม
ยินดียินชมจ้ะครับเดี๋ยวกินกันเรื่อยๆเนาะ
ค่ะ